วันนี้นะทุกคนบันนี่อ่ะบอกชายเกิลว่าจะพาชายเกิลไปเที่ยวแถวลำธารแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าลำธารอะไร แล้วบันนี่ก็ยังไม่เห็นมาสักทีไหนบอกว่าจะมาถึงแล้วนี่นา เฮ้ย เฮ้ยได้ยินเสียงแล้ว เฮ้ย
โอ้ย
เอ้ยบันนี่มาแล้ว
โอ้ยให้ตายเด้อใครมาทิ้งขยะไว้ตรงนี้เนี่ย
โอ้โหย
เกะกะจริงๆเลยนี่นะนี่นะนี่นะนี่แน่
ถังขยะมันก็อยู่หน้าบ้านฉันตรงนี้มาตลอดแหละบันนี่
โอ้โหรถฉันพังหมดดูดิเห็นไหมไฟเลี้ยวติดไม่ดับเลยอ่ะ
เอ้านี่เพิ่งซื้อปะเนี่ยฉันเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะเนี่ย
คันนี้ซื้อมาใหม่ใช้ก็ใช้ไรกว่าเดิมยี่ห้อชอตตี้แปล้ว่าสั้นมาก
อู เฮ้ยมันเขียนคนละอย่างกันแล้ว
อ้าวเหรอ โอ้ยดูการนั่งของรถคันนี้นะชายเกิลนะ
โห
เป็นการผสมผสานระหว่างบันนี่และตัวเครื่องได้อย่างลงตัวโอ้ยนั่งทีไรแสบตลอดเลยเนี่ยโอ้ยโดนความร้อนของเครื่องยนต์เนี่ย
โอ้ยเธอเข้าไปแทรกอยู่ในตัวเครื่องเลยเหรอขับเคลื่อนด้ว่ยบันนี่นี่เอง
ใช ขับเครื่องด้วยบันนี่แล้ววิธีการเลี้ยวคือบันนี่ต้องเอียงนะบันนี่
ไหนไหนไหน
มือบันนี่ไม่ถึงมือบันนี่สั้นต้องเอียงเงี้ยแล้วเลี้ยว
ว้าวอย่างเจ๋ง
เจ๋งว่า ไงล่ะส่วนตรงนี้นะสามารถนั่งซ้อนท้ายได้อีกคนหนึ่งคันนี้นั่งได้3คน
เฮ้ยสุดยอดเลยอะ
ไม่รู้เป็นอะไรนั่งทีไรเนี่ยตัวไปอยู่ในเบาะทุกทีเลย
<laughs> โอ้โหตอนนี้หางเธอโผล่มาที่ล้อแล้วอะเมื่อกี้
และอีกคนหนึ่งสามารถนั่งตรงนี้ได้ด้วยนะครับนี่หลักการการเคลื่อนที่ของรถคันนี้อยู่ที่อะไรรู้ป่ะชายเคิล
อยู่ที่อะไรหรอบันนี่
อยู่ที่คนนั่งตรงนี้นี่แหละขาเนี่ยแทะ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 ไปเนี่ย
งั้นเธอจะให้ฉันนั่งตรงไหนเนี่ยบันนี่
เจ๋งเปล่า นั่งตรงที่เอาตูดแทะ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 ไปเนี่ยหยอกหยอกชายเกิลโอ้โหก็นั่งตรงนี้แหละแต่ว่าเธอคงไม่โดนตูดหรอกมันโดนแค่บันนี่ไงนั่งทีไรแสบก้นตลอดเลยทุกที
<laughs> จริงไม่ว่าเธอจะนั่งรถคันไหนเธอก็เป็นอย่างเงี้ยตลอดเลยอะ
ก็นั่นนะสิชายเกิล
เออว่าแต่บันนี่
อะไร
ไหนเธอบอกว่าเธอจะพาฉันไปเที่ยวแถวลำธารนี่ว่าแต่ลำธารอะไรหรอ
โอ้ยลำธารแถวบ้านพ่อฉันเองพอดีไปซื้อที่ไว้เนี่ยแล้วเจ้าของก็บอกว่าเอ้ยใจเย็นๆอย่าเพิ่งจ่ายตังค์ดิโอ้ยแต่ว่าตอนนั้นไอ้บันนี่กับพ่อบันนี่เนี่ยโอ้ยตังค์เยอะมากเลยคือแบบไม่ไหวอะถือจนแบบเมื่อยแล้วบอกว่าอยากจ่ายอยากจ่ายแต่เจ้าของบอกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคุณลองมาพักที่นี่ลองมาเที่ยวที่นี่ดูก่อนแล้วค่อยจ่ายก็ได้ฮะพอพูดอย่างนี้ปุ๊บบันนี่เขวี้ยงเงินทิ้งเลยนะแล้วก็บอกได้เดี๋ยวรอบหน้าบันนี่ก็เอาเงินก้อนใหม่มาจ่ายคุณละกัน
โหยก้อนนั้นเคลี้ยงทิ้งไปเลยเหรอ
ใช่มันเป็นแบงก์กาโม่ทั้งนั้นแหละ
เฮ้ยบันนี่
<laughs> โอ้ยแต่ว่าเนี่ยรอบนี้เขาให้พักฟรีไงพอดีเป็นเพื่อนที่รู้จักกันกับพ่อเนี่ย
โหย เอ้ยดีเลยงั้นฉันก็ไปฟรีด้วยอะสิ
ใช่ ไปฟรีไปฟรีเนี่ยไปด้วยกันเนี่ยไปกับมอเตอร์ไซค์เนี่ยช่วงนี้หน้าร้อนพอดีฉันว่าฝนคงไม่ตกหรอก
เอ้ยงั้นก็ดีเลยบันนี่ฉันอยากไปแล้ว
อ่ะปาขึ้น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  อ่ะขึ้นเลยถ้าอยากมาแล้ว
เย่เย่เย่
ขึ้นดิ
ขึ้นแล้วโว้ย
โอ้ชายเกิลเธอซ้อนตรงนี้เธอดูสูงไปหน่อยฉันว่าเธอไปนั่งตรงข้างล่างดีกว่า
โอ้ยฉันเปลี่ยนที่หน่อยละกัน
ใช่ตรงนั้นแหละ ต้องงี้ดิชายเกิล
เออ เอ้ยอย่างนี้ดูเจ๋งดีอ่ะ
เจ๋งดิตรงนี้บันนี่สูงเท่ากับชายเกิลพอดีเลยนะครับ
เฮ้ย
ไปกันเธอดีกว่า
ไปเล
ว้าวไฟเลี้ยวนี่ไม่ยอมหายสักทีนะตั้งแต่ชนถังขยะเนี่ย
ย โอ้ยบันนี่นี่มันฝนตกหนักเลยเนี่ย
หน้าร้อนฝนตกทำไมเยอะจังเนี่ยโอ้โห
ฟ้าแลบด้วยอ่ะ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วชายเกิลโอ้ย
โอ้ยโอ้ยเราจะโดนฟ้าผ่าไหมเนี่ยบันนี่
โอ้โหเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
โอ้โห
ท่าแลเป็นไงบ้าน
โอ้ยอย่างอลังการเลยปิดประตูก่อนอุ้ยอุ้ยไฟดับ
มาเลยเนี่ยบันนี่จะพามารีวิวนี่สองตัวนี้ชื่อมานีและมีนานะ
ชื่อมันน่ารักจังเลยอะตัวไหนมานี้ตัวไหนมีนา
ใช่ นี่ตัวนี้มานีตัวเหลืองเนี่ยตัวที่เป็นสีส้มเนี่ยชื่อมีนานะไม่ใช่นีโม่นะ
<laughs> โหยนี่ฉันยังให้อภัยนะเนี่ยเข้ามาถึงปุ๊บบ้านเธอดูอลังการดีอ่ะโหยไม่งั้นนะคราวหน้าฉันจะไม่มาเที่ยวและมาทีฝนตกอย่างเงี้ย
ไงล่ะอลังการไหม ก็เรื่องของเธอชายเกิลไม่มาก็ต้องไม่ต้องมา
โอ้ยแล้วเธองอนอะไรอ่ะ
ใครบังคับเธอให้เธอมาฉันแค่ชวนเธอมาเฉยๆฝนตกมันเป็นเรื่องของธรรมชาติฉันไม่ได้ทำให้มันตกชายเกิล
อ่ะอ่ะอ่ะไม่เป็นไรก็ได้
ก่อนจะโกรธเดี๋ยวมาดูข้างหลังบ้านก่อน
โอ้
ไงสระว่ายน้ำเนี่ยดูนะว้าว
ว้าว
เป็นไงน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา
เฮ้ยงั้นเธอซื้อเลยหลังนี้เอาเลยเอาเลย
ก็ตอนแรกเขาบอกว่าเอ้ยน้องค่อยก่อนค่อยซื้อเดี๋ยวมาพักก่อนเดี๋ยวเธอจะแบบ เดี๋ยวไม่ชอบอีกอะไรเงี้ยฉันก็เลยเขวี้ยงเงินทิ้งไปแล้วชอบเปล่าบ้านหลังนี้ดูดิโอ้ยลงรถเดี๋ยวรถเข้าบ้านก่อนแน่
บันนี่ เฮ้ยเอาเข้ามาจอดเลยตอนนี้เปียกหมดแล้วเนี่ย
โอเคเรียบร้อยโอ้ยบันดี้ดำดินนิดหนึ่งปิด
เออว่าแต่บันนี่ทำไมอยู่ดีฝนมันตกหนักขนาดนี้เนี่ยฟ้าแลบฟ้าร้องใหญ่เลยอะ
ไม่รู้ว่าชายเกิลว่าแต่เข้าบ้านกันก่อนเถอะฉันว่าเจ้าของบ้านบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรผิดปกติหรอกนะที่เขาจะขายอ่ะก็คือมันสวยทุกอย่างแหละ
อุ๊ย แต่ว่าอะไรหรือเปล่า
มันมีแต่อยู่นิดนึงชายเกิลเดี๋ยวขอเปิดดูห้องนอนหน่อย ไงล่ะสวยเปล่านี
โหอ่ย่างดีอะแล้วห้อง
ห้องฉันนะ นี่ master room ห้องชายเกิลอยู่ฝั่งนี้ห้องชายเกิลเป็นห้องเล็กนะชายเกิลเป็นแขกอยู่ห้องนี้เขาบอกว่าวันก่อนเนี่ยลูกสาวเขาอะเปิดทีวีแล้วอยู่ๆก็มีตัว
ฉันล่ะ ว้าว เฮ้ย
Monkey mouse ตัวสีแดงๆอ่ะกระโดดฟึบออกไปเลยตั้งแต่วันนั้นเนี่ยบ้านหลังนี้นอนแล้วเขาก็จะหลอนๆหน่อยฟ้าก็จะผ่าอย่างเงี้ยทุกวันเลยฉันก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
โหย
ฉันก็เลยมาซื้อกับพ่อเลยฉันคิดว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องไร้สาระมันน่าเบื่อพวกนี้แต่งเรื่องขึ้นมาพอดีเขานี่ไงเขาถังแตกอ่ะเขาเป็นหนี้เขาเลยแบบอยากขายบ้านอ่ะนะเขาร้อนเงินอ่ะบันนี้ก็เลยอ่ะคนรวยๆอ่ะนะก็ซื้อไว้ก็ได้
ฉันว่าก็คงงั้นแหละ มันจะเป็นเรื่องจริงได้ยังไง ถ้า Monkey mouse ออกมาจริงๆนะ ฉันจะเล่นกับมันเลย ออกจะน่ารักจะตาย
ใช่ไหมฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแหละชายเกิลโอ้ยว่าแต่เราออกไปสำรวจข้างนอกกันไหมที่นี่ในฝนมันไม่ค่อยหยุดตกมาหลายวันแล้วแหละเห็นเขาบอกพายุเข้าเพิ่งเข้าเมื่อเช้านี่แหละ
ใช่ แต่มันก็เย็นดีเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนได้เล่นน้ำฝนเลยอะ
ใช่ฉันก็งงฉันไหมพายุตกมาหลายวันแล้วแต่มันเพิ่งเข้านะเข้าเมื่อเช้า
เอ้ยเธออะไรของเธอเนี่ยบันนี่
ตรงนี้มีถ้ำด้วยชายเกิลมาดูดิเดี๋ยวฉันจะพามาสำรวจ
โอ้ยฉันเห็นปากถ้ำแล้ว
นี่วิ่งตามมารถมอเตอร์ไซค์จอดไว้เราวิ่งอย่างเดียว
เฮ้ยโอ้ยแต่มันมืดมากเลยบันนี่
ไง ล่ะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยมืดตื้อเลยอะเราควรเข้าไปหรอบันนี่
ก็ไม่ได้เข้าไปแค่พาชายเกิลมาดู
มันดูมืดน่ากลัวจังเลยอะ
เฮ้ยชายเกิล
เฮ้ยข้างหน้านั้นมีอะไรอะฉันเห็น
น้ำมันกระเซ็นอะ
ใช่ใช่น้ำกระเซ็น
เฮ้ยนั่นมันตุ๊กตา Monkey mouse นี่เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยมันขยับได้ด้วยชายเกิล
เอ้ย เอ้ยหรือจะเป็นตัวที่เขาว่าบันนี่
เฮ้ยนั่นนะสิเฮ้ยมันอยู่ในถ้ำนี่เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยแต่มันก็ดูน่ารักดีนะดูสิ
มันใช่ตัวเดียวกับที่เขาบอกไหมเนี่ยตัวที่ฉันเล่าอ่ะชายเกิลใช่ปะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เฮ้ยมันหายไปไหนแล้วชายเกิล
เฮ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยบันนี่โอ้ยฉันตกใจแทบแย่เมื่อกี้มันทำอะไรฉันหรือเปล่าวะ
เอ้ยมันอยู่นี่นี่ นั่นนะดิเฮ้ยมันไม่ทำอะไรชายว้าย
เฮ้ยบันนี่ เธอไปสยบแทบเท้ามันทำไมเนี่ย
ฉันโดนมันตีตาย
เอ้ยฉันไปดีกว่า เอ
ว้าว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 
้ ยเฮ้ยบันนี่
เฮ้ยชายเกิล
เอ้ยรีบเข้าบ้านกันก่อนดีกว่าเฮ้
ไป โหยตอนนี้มันไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ย ไม่รู้เหมือนกันมันคงอยู่ในถ้ำมั้งบันนี่
โอ้โหอยู่ในถ้ำเหรอชายเกิล ให้ตายเถอะพวกนี้เนี่ย
เฮ้ย
ฉันว่าเรารีบขึ้นไปข้างบนก่อนดีกว่าชายเกิลไปเร็ว
ไปกันเถอะไปกันเถอะ
เฮ้ย
เว้ยบันนี่
มันมาดักรอเราหน้าทีวีเลยเหรอ
เฮ้ยหรือว่ามันคือตัวที่เขาพูดถึงจริงๆอ่ะ
นั่นนะดิชายเกิล
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยกรอบรูปก็หล่น
เฮ้ยมันจะตามเราลงมาข้างล่างอีกไหมเนี่ย
ไม่รู้ว่าชายเกิล
เฮ้ย
เฮ้ยชายเกิลข้างหลัง
เว้ยว้ายมันตามมาแล้วบันนี่
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย มันนิ่งไปแล้ว
ฉันจ้องหน้ามันอยู่
เออ
นิ่งอย่างนี้ได้ดิได้ดิครับ
เฮ้ย
เย้มันตายแล้ว
เฮ้ยบันนี่จะจัดการมันได้
เย้โอ้โหต้นเหตุของเรื่องนี้ทั้งหมดคือทีวีนี้ใช่ไหมนี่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 มีอีกเครื่องหนึ่งชายเกิลอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนเธอต้องไปจัดการให้หมดเลยบันนี่
กรอบรูปนี้เกะกะโอ้โห ฉันจะยิงแล้วนะ
พังไปเลย
นี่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 เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันออกมาจากทีวีจริงๆอะ
ยิงสิยิงสิชายเกิลยิงสิเย
เย่เย่เย่้
วาย
ว้าย
ชายเกิล หุยชายเกิลมันอยู่ในบ้านด้วยตอนนี้
เฮ้ยมันอยู่ทุกที่ที่เราไปเลยอะ
โอ้โหตัวอะไรเนี่ยไหนชายเกิลบอก Monkey mouse น่ารักไงตัวนี้ไม่เห็นน่ารักเลย
เอ้ยฉันถอนคำพูดแล้วที่ฉันบอกว่าถ้าฉันเจอมันฉันจะเล่นกับมันน่ะตอนนี้ไม่แล้วอะบันนี่
ฉันว่า โอ้บ้านหลังนี้ไม่ซื้อแล้วชายเกิลเดี๋ยวให้พ่อมาจัดการเผาทั้งหลังไปเลยชายเกิลขึ้นรถกลับบ้านกันดีกว่าไป
เอ้ยฉันนั่งตรงนี้เลยแล้วกันฉันขี้เกียจลงแล้วโอ้ยไปเลยบันนี่เอ
ไปแล้วนะเอ้้ยโอ้ย
ย บันนี่บันนี่โอ้ยเธออย่าขับลงน้ำส
โอ้โหิมันขับยากอะชายเกิล
เอ้ย
โอ้ย
เอ้ย
โอ้ยเครื่องรถสตาร์ทไม่ติดชายเกิล
เอ้ยสงสัยฝนตกเครื่องเย็นยายมันมาแล
เอ้ยเอ้ยตา
้วเอ้ย
ย ไปดีกว่าอย่าไปมองหน้ามันเลย
เอ้ ยกลับบ้านกันเถอะ
โอ้ยเป็นการขี่รถที่ไกลมากเลยชายเกิลโห
โอ้ยถึงบ้านสักทีบันนี่
สรุปว่านี่คือรถมอไซค์หรือเรือเนี่ยโอ้ยถึงแล้วลงเถอะชายเกิล
เฮ้ยเข้าบ้านกันดีกว่า เฮ้ยบันนี่
อะไร
ทำไมฉันรู้สึกฉันได้ยินเสียงมันอยู่เลยอะ
เฮ้ย เธอหลอนติดหูมาหรือเปล่า
โอ้ยก็คงงั้นมั้งไม่มีอะไรหรอกเรามาตั้งไกลขนาดนี้มันคงไม่ตามมาหรอก
ใช่ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละชายเกิลเข้าบ้านเถอะอะชายเกิลเข้าก่อนเลย
ไปพักดีกว่า
เฮ้ยเข้าบ้านกันดีกว่าชายเกิล
เฮ้ย เฮ้ยบันนี่
เฮ้ย อะไรเนี่ย
มันอยู่ในบ้านเลยอะ
วายชายเกิลหนีเถอะฉันว่าก่อนที่มันวายโอ้ย
เฮ้ยว้าย